สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูพินเนี่ยเป็นหุ้นส่วนในระดับ Super VP ในแบรนด์ TSW ของครูสิตานะคะ ก็จะมาส่งต่อนะคะ สิ่งดีๆให้กับพวกเราทุกคนไหนใครบ้างที่กำลังตามหานะคะ ธุรกิจดีๆ หรือว่าอยากลงทุนขายของออนไลน์สักอย่างสักแบรนด์อย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะที่มันจะทำให้หนูแบบมีรายได้อยู่บ้านง่าย ๆ มีชีวิตที่แบบดีขึ้น คือแบบว่าก็ส่องๆหลาย ๆ ผู้นำหลาย ๆ คนนะคะ ก็เห็นเขามีชีวิตดีขึ้นเช่นนะคะ ผู้นำใน TSW เนี่ยจับกำไรหลักแสนกันนะคะ เกือบ 140 กว่าคนนะคะ แล้วก็ จับกำไรหลักล้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40 คนแน่นอนค่ะ ในแบรนด์เราซึ่งแบรนด์เราเนี่ยเพิ่งเปิดนะคะ แบรนด์มาประมาณปีกว่าๆเองค่ะทำไมถึงสร้างคนจำนวนมากมายนับร้อยเนี่ยโอ้โห จับกำไรหลักแสนหลักล้านกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะ คุณเคยเจอไหมคะแบรนด์ที่สร้างคนนะคะแค่ปีเดียวนะคะ สร้างคนประสบความสำเร็จเยอะขนาดนี้เคยเจอไหมคะ แบรนด์บ้าแบรนด์บออะไร ไม่ได้ยิง ad โฆษณาด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วปีเดียวเราสร้างยอดธุรกิจไปนะคะ330 กว่าล้านนะคะ แค่ปีเดียวไม่ได้ยิง ad นะคะทำการตลาดผ่าน Facebook ค่ะนะ แค่ออกมาไลฟ์สดนะ นะคะ แล้วก็จ่ายกำไรไปให้กับตัวแทนไปประมาณ 80 กว่าล้านทองอีกประมาณ200-300 บาทได้นะคะ ที่จ่ายให้แบบตัวแทนกันทุกคนเลย เราลองคิดดูค่ะว่า ถ้าเรามีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานกับที่นี่ เราเชื่อไหมคะว่าเราเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่จะประสบความสำเร็จเหมือนรุ่นพี่ของเราค่ะครูพินนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตมาจากคำหนึ่งที่ครูสิตาสอนครูพินค่ะ นั่นคือคำว่าวันนี้รู้ไหมว่าสายงานอาชีพของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราจะเป็นแบบรุ่นพี่ที่ทำงานของเราค่ะ โอ้ ตอนนั้นครูพินเป็นพยาบาลค่ะครูพินเป็นพยาบาลค่ะ แล้วเรามองไปที่รุ่นพี่ที่ทำงานของเราค่ะ เราตั้งเป้าและตั้งชื่อเฟซเลยค่ะว่าฉันนี่แหละคืออายุน้อยร้อยล้าน ตอนนั้นอยากเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ตั้งเป้าเป็นอายุน้อยร้อยล้าน ทีนี้ เราก็ไปมองหาเขาว่า เอ๊ะ มันมีพยาบาลคนไหนรุ่นพี่กูคนไหนที่เป็นอายุน้อยร้อยล้านที่รับรายได้จากการทำพยาบาลเนี่ยเป็นร้อยล้าน เรามองหายังไงเราก็ไม่เจอค่ะ แต่เรามาเจอใครคะ เจอครูสิตาค่ะ 7 เดือนแรกสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์กำไร100 ล้านบาท ทันใดนั้นค่ะ เราตื่นรู้ ออกมาค่ะ ขายของออนไลน์กับครูสิตาค่ะ จนล่าสุดได้เข้าสู่ TSW ค่ะทุกคน และครูพินค่ะ ตอนนี้เข้า TSW ครูพินยังไม่ได้ตัดสินใจลงทุนเท่าไหร่นะครูพินฟังแม่ทีมและครูพินศึกษาระบบก่อน ว่าดีอย่างไร ศึกษาระบบก่อนค่ะว่ามันเจ๋งยังไง พอศึกษาเสร็จแล้วครูพินค่อยตัดสินใจลงทุนค่ะ เปิดบิลครั้งแรก 3,500 บาทนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าจับกำไรจากระบบไป 500,000 กว่าบาทค่ะ ไม่รวมกำไรขายปลีก ไม่รวมเงินขวัญถุงที่ผ่านทิปผ่านโปรอีกแสนกว่าบาท และยังไม่รวมเงินรางวัลรีวิวไปรับเงินล้านอีก 500,000 บาท ในระยะเวลาแค่ปีเดียว เริ่มต้นจากคนทุนน้อย 3,500 บาท วันนี้ครูพินถามพวกเรากลับไปก่อนค่ะว่า เราเชื่อมั่นไหมคะ ครูพินไม่รู้นะว่าเรามีทุนไหม ไม่ต้องมาลงทุน Super VIP กับครูพิน เยอะๆค่ะครูพินไม่ต้องการคนที่มีเงินเยอะค่ะครูพินไม่ต้องการคนที่แบบว่ามาสนับสนุนแล้วแบบว่าขอลงแค่ Super VIP ค่ะอยากสนับสนุนครูพินครูพินไม่ต้องการค่ะแต่ครูพินต้องการตามหาโคตรเพชรค่ะที่พร้อมสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่และช่วยคนไปด้วยกันกับ TSW กับครูสิตากับครูพินค่ะครูพินต้องการคนที่มาเพื่อช่วยคนค่ะให้มีรายได้หนูลองคิดดูช่วงนี้โควิดคนตกงานเยอะไหมคนไม่มีรายได้เยอะไหมครูพินต้องการคนเหล่านั้นค่ะมาส่งต่อการสร้างรายได้ดีๆผ่านระบบ TSW ไปช่วยคนถ้าเราเป็นคนหนึ่งค่ะนะคะที่ทุนน้อยหนูอยากเริ่มต้น 3,500 บาทก่อนได้ไหมคะครูได้ค่ะครูพินจะส่งพวกเราเข้าไปเรียนในคอร์สจับมือขายจับมือขยายกับผู้นำตัวจริงค่ะมันสุดยอดคอร์สมากๆขายไม่เป็นหรอเข้าไปเรียนสร้างทีมไม่เก่งหรอเข้าไปเรียนไม่รู้จัก ที่จะแนะนำคนหรือปิดการขายไม่ได้เข้าไปเรียนค่ะเนื้อหาละเอียดมากกว่า50คลิปนะคะมากกว่า50ผู้นำที่มาสอนเราและเราไม่ได้เรียนแค่คอร์สนี้ค่ะเปิดบิล 3,500 บาทกับครูพินวันนี้ ก็พอค่ะไม่ต้องมาเป็น Super VIP พูดตรงๆไม่ต้องรีบเป็น Super VIP เข้าไปเรียนในคอร์สก่อนนะคะเข้าไปเรียนกับคนสำเร็จก่อนนะแล้วค่อยตัดสินใจสำเร็จเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะครูพินอยากให้พวกเราเข้าไปลองของไปเรียนคอร์สก่อนนะโอเคไหมคะวันนี้ครูพินไปแล้ว